พี่ก็เวอร์ไปหรือเปล่าอาการขนาดนั้นกูตายดีกว่า
ตายซะแล้ว ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
นี่เอาจริงนะตายหลายตาแล้วพี่สับสนพี่ตายเพราะอะไร
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
ตายแล้วนะวีล่า เรียบร้อย
เลือดอสูรผลิบาน
สเตลล่าโกพัทร้านเติมเกมที่มักไว้ใจไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือเกมออนไลน์ PC ก็มีให้เลือกมากมายใครสนใจสามารถสแกน QR Code หรือทักไปที่ Inbox Page ได้เลยชาวเกมเมอร์อย่างเราจะเติมเกมทั้งทีก็ต้อง Stella Go Plus เอาละวันนี้อยู่กับเกม Sinestrea นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าวิธีการเล่น Sinestrea ยังไงให้ได้เปรียบแล้วก็เวลาเล่นป่าเนี่ยการตัดสินใจอะไรมันต้องคิดอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับอย่างแรกสุดนะครับก่อนที่เราจะเดินเกมนะครับเราต้องดูฮีโร่ก่อนนะครับเปิดมาหน้าฮีโร่เลยตั้งแต่เลือกตัวอะไรก็ตามนะครับดูฮีโร่นะครับดูฮีโร่ที่เราต้องเจออย่างแรกสุดเราเล่นป่าใช่ไหมดูว่าเราเจอป่าอะไรอย่างตอนนี้เราเจอนาคอสต้องดูถามว่าดูเพื่ออะไรดูเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยนาคอสเป็นตัวความเร็วประมาณไหนนะครับแล้วก็แต่ละตัวของทีมเขาโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า skill play แต่ละคนมันเก่งขนาดไหนนะครับอย่างตาเนี้ยดูคร่าวๆนะไวๆนะครับตาเนี้ยแวนคือตัวต้นเกมนะครับแล้วก็ตามมาด้วยวีล่าก็ถือว่าเป็นตัวต้นเกมเหมือนกันเพราะไปจุ๊บทีนึงแล้วก็พ่นอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งนะทีนึงก็คือตายแล้วนะครับมีหน้าก็กลางๆต้นเกมเหมือนกันลิกเตอร์นี่ก็เรียกว่าต้นเกมกลางๆเหมือนกันนะเขาก็ต้นเกมนะครับต้องบอกว่าตาเนี้ยฮีโร่เขาเนี่ยออกไปทางต้นเกมซะส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่เราต้องคิดก่อนที่เราจะเริ่มฟาร์มนะครับเราต้องดูก่อนว่าเราจะโดนบุกไหมนะครับฮีโร่แบบนี้แล้วก็มาดูที่ฮีโร่เรานะครับฮีโร่เรานี่ก็ออกแบบกลางๆไม่เด่นมากบอนนี่ก็กลางๆไม่ฮายาเตะก็กลางๆไปค่อนข้างไป late นะยีน่าก็กลางๆของเรานี่อาจจะไม่ได้เด่นมากกลางๆถึง late แล้วเราจะได้เปรียบกว่านะครับดูจากฮีโร่เสร็จปุ๊บพอเราดูคร่าวๆเสร็จปุ๊บสิ่งที่เรารู้เนี่ยคือของเขาต้นของเรากลางนะครับอันนี้ต้องรู้ทุกเกมนะคือถ้าเราเล่นประจำอ่ะเล่นบ่อยๆเราจะรู้เลยว่าเอ้ยอันนี้ต้นกับกลางมันไม่ต้องวิเคราะห์เยอะแล้วเพราะเราเจอฮีโร่ซ้ำๆส่วนมากฮีโร่ที่เจอก็ประมาณนี้แหละไม่ได้ฉีกไปกับที่เยอะแยะหรอกฮีโร่มี100 กว่าตัวก็จริงแต่ว่าเล่นจริงๆก็ประมาณ30-40 ตัวเห็นก็รู้แล้วนะครับพอเรารู้ timing ถามว่ารู้ไปทำไมรู้เพื่อว่าเวลาเราจะฟาร์มเราจะ gank เนี่ยเราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายว่าตอนนี้เราควรเล่นหรือตอนนี้เราควรจะฟาร์มนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปจดจ่อดูที่การฟาร์มของ Sinestrea ตัวนี้กันนะครับผมอันนี้เริ่มที่ buff ฟ้าจริงๆเวลาเล่น Sinestrea เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเล่น Sinestrea เนี่ยถามว่าเริ่ม buff อะไรคุ้มสุดจริงๆถ้าจากใจคิดว่าเริ่ม buff แดงคุ้มกว่านะสำหรับ Sinestrea เนี่ยการเริ่ม buff แดงหรือ buff ฟ้าก่อนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรนะครับจริงๆก็รวมถึงป่าทุกๆตัวได้แหละแต่อันนี้เราดูแล้วว่าฮีโร่ค่อนข้างจะต้นเกมนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามฟาร์มให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ให้ช่วงเวลาต้นเกมเราไม่ได้แพ้เขามากนะครับต้นเกมมันไม่มีอะไรก็ฟาร์มปกติ อันนี้คือ Roam เขาเริ่มมาป่วนแล้วบ้างนะก็นี่ก็ปกติของ roam ทั่วไปนี่เราก็ฟาร์มปกติ เวลา Sinestrea ฟาร์มเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเว้ยโหน้องซอยขาดซะเวลา Sinestrea ฟาร์มเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นตีไกลทุกการยิงเราจะเสียเลือดนะครับถ้าเป็นตีใกล้เราจะได้ดูดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นการคำนวณว่าเราจะใช้ตีไกลตีใกล้เนี่ยขึ้นอยู่กับการกะ damage ว่าเราตายไหมว่าเราจะสามารถดึงเลือดกลับมาได้ไหมอย่างเวลา fight อย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราบวกถ้าเราตีใกล้ถ้าเราจะโดนล้วงหรือจะโดนฆ่าเนี่ยเราก็อาจจะต้องทิ้งระยะเพื่อยืนให้ไกลๆเพื่อจะได้ตีฟรีนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเลือดตัวเองด้วยนะเพราะเลือดเวลาตีไกลจะลดเสมอนะครับลดเรื่อยๆนะอันนี้ก็ ตีไกลเสร็จปุ๊บอันนี้ timing ปกตินะไม่ว่าจะเริ่มแดงหรือเริ่มฟ้านะครับ3ตัวแรกเสร็จแล้วก็มา tag กลางนะครับ อันนี้ปกติ timing นี้ ตรงเนี้ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ช็อตนี้คือต้นไม้เขาตบ3ตบ4เสิร์ฟมาให้เรานะ อันนี้คือเวลาเราเล่นป่านะครับ1อย่างสำหรับป่ามือใหม่อันนี้จำไว้เลยนะครับ wave ตรงกลางชุดเนี้ยชุด1นาทีเนี่ยโลมมิ่งนะครับสังเกต1อย่างว่าโลมมิ่งเราเป็นตัวยังไงและโลมมิ่งเขาเป็นตัวยังไงโลมมิ่งที่จะ set up ให้เราได้ง่ายๆแล้วก็จะตายง่ายๆบ่อยๆเลยคือ1เทนนะครับถ้าใครเล่นป่าจะรู้ว่าโดนไอช็อตตรงกลางจะโดนเทนบ่อยนะครับตรงเนี้ย คือป่าทุกตัวอยู่แล้วมันเอาจริงคือแทบไม่มีป่าตัวไหนที่ไม่มา tag กลางมันต้องมา tag อยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันจะเจอเทนเวลาเราเล่นมันจะเจอเทนเจอต้นไม้แบบเนี้ยเจอลิกเตอร์โลมิงเจอแก๊กพวกฮีโร่ที่มันสามารถ set up แล้วฆ่าเราได้อันนี้ต้องระวังนะครับอย่างตาเนี้ยของเรามันเป็นต้นไม้นะครับมันสามารถ flicker ไปตบแล้วกองกันได้อย่างช็อตเมื่อกี้นะครับของเขาเป็นมีน่าเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าเก่งสุดก็คือขึ้นดึงก็ทำอะไรต่อไม่ได้เพราะว่า mage เขาเป็นวีล่านะครับอันนี้คือสำคัญนะต้องระวังนะตายกันบ่อยมากช็อตตรงเนี้ยแบบเวลาเจอเทนก็เทนมันชอบแบบ flicker ไปแล้วก็ไถกลับมาอันนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับแก๊กก็อาจจะมี flicker ดึงเข้าป้อมก็มีเหมือนกันนะครับนี่ต้องระวังนะเวลาเล่นป่านะครับจำไว้เลยช็อตตรงนี้พยายามเช็คฮีโร่ดูว่าสามารถตายได้ไหมถ้ามันทำท่าเซียนใส่เรานะอย่างช็อตนี้ทีมเราทำท่าเซียนใส่เขาได้ก็เลยได้เปรียบเยอะ แล้วก็เวลาเล่นป่านะครับจำไว้เสมอนะครับถ้าฮีโร่ยิ่งอย่างตาเนี้ยฮีโร่เราออกไปทางกลางถึง late ใช่ไหมถ้าเราจะไม่อยากให้ต้นเกมเราเสียเปรียบมากเราต้องทำให้ต้นเกมของเขาอะช้าที่สุดนะครับก็คือการเวทการบุกป่านี่คือสิ่งที่ควรทำนะบางคนเนี่ยได้ kill ช็อตนี้ไปแล้วก็อาจจะไม่ทำอะไรต่อแต่ว่ามันจะทำให้ความได้เปรียบเนี่ยมันน้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใคร kill ได้ทำอะไรได้พยายามเอาอะไรไปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอย่าให้มันได้แค่นี้ปุ๊บก็จบพอเราต้องโลภนะต้องโลภจำไว้แล้วก็ต้องโลภอยู่ในจุดที่มันพอประมาณด้วยนะอันนี้เรามั่นใจว่าเราน่าจะบุกได้แล้วก็เลยอ่ะเวทป่าทำให้นาคอสมันช้าลงนะครับ อันนี้ทำให้นาคอสช้าลงอันนี้คือต้นไม้ก็พยายามโซนนะ ช็อตนี้ก็คือ อันนี้เราเยอะกว่านะครับเราเยอะกว่าแล้วก็ได้เปรียบ คือต้องบอกก่อนว่า ฮีโร่อย่างเงี้ยถามว่าเราค้ำอย่างนี้ได้ไงเพราะว่าเรามั่นใจว่าต้นไม้เนี่ยยังไงก็น่าจะตายยากเพราะว่าเก่งสุดของเขาคือตอนนี้ที่ฆ่าต้นไม้ได้คือมี valhein ใช่ไหมแล้วก็ วีล่ากับมีน่าเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า damage ต้นเกมมันไม่ค่อยมีมันจะต้องเป็น combo เป็นชุด CC แน่นจริงแต่ damage ไม่แน่นครับ3ตัวของเขาเนี่ยคือ CC แน่นนะแต่ damage ต้นเกมอาจจะยังไม่แน่นมากจังหวะที่เราบวกอ่ะจะไม่แบบเอ้ยเปลี่ยนพี่ครับตีไกลแล้วเลือดมันลดพี่ทำไมไม่ตีใกล้ครับอย่างเงี้ยคือมันก็คิดเสมือนว่าเราเป็น carry ตัวหนึ่งอะถ้าเราเดินเข้าไปตีใกล้ถามว่าตีใกล้แรงกว่าไหมดีกว่าไหมดีกว่าแต่อันตรายโคตรนะครับอย่างช็อตอย่างเงี้ยเลือดเราเห็นไหมต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนี่พยายามจะตีไกลๆแล้วก็ค่อยดึงเห็นไหม ตีไกลเสร็จปุ๊บ ปาดาบลงมาต่อนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็มันจะเปลี่ยนเป็นตีใกล้ แล้วก็ตีใกล้ดูดเลือดขึ้นมานะครับ เห็นไหม ช็อตเนี้ยเพราะฉะนั้นหลายคนที่ชอบคอมเมนต์ถามนะครับเวลาเล่น Sinestrea ต้องใช้อันไหนใช้ตีใกล้หรือตีไกลดีกว่ากันครับพี่อันนี้คือต้องบอกว่าบอกไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับช็อตคือถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถตีไกลได้จนตายแล้วเราแบบไม่โดนอะไรเลยมาเลยนะแบบเหมือนเป็น carry ยิงฟรีเอาพูดง่ายๆมันคือ carry ยิงฟรีอ่ะมันก็ควรจะตีไกลไปเรื่อยแต่เลือดจะลดตลอดนะครับสังเกตเห็นไหมอันนี้ช็อตนี้คือเราเปลี่ยนดาบเป็นตีไกลนะครับตีไกลบ่อยจนเลือดเรามันเหลือเท่านี้เห็นไหม แต่ก็รักษาตำแหน่งยืนทำให้เราไม่โดนล้วงมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือก ตีใกล้ตีไกลอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เล่นให้บ่อยเราจะได้ตัดสินใจถูกนะครับช็อตนี้ลิกเตอร์ฝั่งเขาเติมลงมาแล้วนะครับอันนี้คือเราอยู่นานเกินไปถ้าพูดตรงนะเราอยู่นานเกินไปตอนนี้เราอยู่นานเกินไปแต่ว่าเราได้ไงก็ถือว่าโอเคไม่เสียหายตอนนี้ 0-5 แล้วนะเงินตอนนี้เวลาเล่นป่าก็เหมือนกันนะครับตอนนี้คือเงินห่างมากเพราะว่าช็อตแรกที่เราตรงกลางตอนนี้ผมเล่นป่ามีเงินอยู่ 1,500 เห็นไหมนาคอสมีอยู่700นะครับสิ่งที่นาคอสต้องทำนะครับอันนี้พูดถึงในมุมนาคอสนะถ้าสมมติว่าเป็นนาคอสตอนนี้นะสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องหยุดบวกนะครับเพราะว่าเงินอย่างเงี้ยคือบวกยังไงมันก็ชนะยากถูกไหมคือบางทีเราเล่นป่าเอ้ยพี่ผมโดนเวท buff พี่ให้ผมทำยังไงนะครับป่า buff มาถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับแต่ก็ไม่ได้ที่สุดสมมติ buff แดงเงี้ยตีไม่ตีถามว่าได้ก็ดีกว่าไหมถูกต้องแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับคือเราสามารถแบบหยุดพยายามเสียให้น้อยที่สุดเวลาเราเล่นเกมตามอย่างทีมเขาเนี่ยคือต้นเกมตรงกลางเนี่ยเขาเสียไปแล้วใช่ไหม 2-3 ตัวใช่ไหมตอนแรกแล้วเขาไม่หยุดเขาเสียปุ๊บเขาจะเอาคืนนะครับถามว่าเขาผิดไหมก็ไม่ผิดเขาก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเขาเลือกจะเอาคืนแล้วมันได้มันก็จะกลับมาเท่ากัน 0-0 แต่พอมันไม่ได้ปุ๊บสิ่งที่มันตามมาเนี่ยเห็นปะเงินที่มันห่างกันมากๆเนี่ยมันก็จะยิ่งห่างขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดสินใจบวกหรือจะตัดสินใจการตัดสินใจถอยเนี่ยต้องเลือกดีๆนะครับเพราะมันจะมีผลแห่งการกระทำตามมาเสมอนะครับอย่างนี้ตานี้เห็นไหมป่าเงิน700ผม 1,500 นะคือมันต่างกันไปแล้วนะครับถ้าเป็นนาคอสต้องหนีนะครับแล้วก็บวกยังไงก็สู้ยากเพราะว่าเงินนะครับแล้วก็นี่ลิกเตอร์มาดักนะ อันนี้ก็ถือว่าลิกเตอร์มาดักดีนะ แต่ว่า เหมือนจะงัดไม่โดนช็อตนี้ก็เลยไม่ได้อะไรนาคอสพยายามจะอันนี้ถือว่านาคอสทำดีนะคือพยายามจะ แต่ก็ไม่ได้เอา creep นะ นี่เห็นไหมลิกเตอร์มาคือ ถามว่าช็อตเนี้ยลิกเตอร์มาแล้วได้ไหมคือเวลาเล่น offlane ถ้าสมมติเป็นผมเป็นลิกเตอร์นะตอนนี้นะเวลาเล่น offlane น่ะเราจะมาเติมแบบนี้เติมได้ครับแต่ต้องดูด้วยว่ามันมีกี่ตัวซึ่งตะกี้เรา fight ตรงนี้4ตัวคือมันก็ยากที่จะแบบงัดแล้วตาย4หรือแบบเอาไปตัวนึงแล้วจะออกไปได้คืออันนี้มันยากไปตะกี้ลิกเตอร์มาดูข้อมูลโอเคแล้วเกมเนี้ยสำคัญสุดการดูข้อมูลนะครับมาดูข้อมูลว่าเอ้ยใครอยู่ตรงไหนบ้างกลับหรือยังอะไรเงี้ยโอเคแต่คือพอเขาเลือกตัดสินใจบวกปุ๊บแล้วไม่ได้คราวนี้ก็ไหลยาวเลยนะครับเพราะนี่นะอยู่นี่ ตัว offlane เราก็จะฟรีไปอีกนะ ตอนนี้ offlane เนี่ยลิกเตอร์ตะกี้ที่มาเติมเงิน780ยีน่าเรา800ถือว่ายังไม่ห่างมากแต่ wave ถัดไปนี่น่าจะเสียหายอยู่นะอ่ะแล้วก็นี่เวลาเราได้เสร็จปุ๊บ timing ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเข้ากลางเสร็จปุ๊บบวกมันจะประมาณนี้เลยนะเวลาเล่นป่านะครับเข้ากลางเสร็จมันจะบวกประมาณ fight หนึ่งนะครับแล้วมังกรจะเกิดพอดีนะเวลาเล่นป่าถามว่ามังกรกับ Dark ต่างกันยังไงนะครับสำคัญขนาดไหนถ้าเราได้มังกรเนี่ยการเคลียร์ creep ในเลนของเพื่อนเราการฟาร์มของเรามันจะไวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าได้ Dark ก็จะมีไอ้กระจัวม่วงออกมาตัวหนึ่งก็ดัน wave ไอ้ Dark Slayer เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะสมมติเราได้ Dark ปุ๊บเรามันได้ไอ้กระจัวม่วงออกมาใช่ไหมแล้วถ้าเราเผลอไม่อยู่เลนปุ๊บมันยิง creep ในเลนเราหมดเงินเรานี่หายไปเลยนะอันนี้เวลาตี Dark ต้องระวังนะครับต้องคอยสังเกตต้นเกมนี่คือบางทีมันยิงแป๊บเดียว creep lane เราหมดละเหมือนโดน tax wave อย่างนั้นอันนี้ก็พยายามเห็นไหม ผมพยายามจะเวลาเล่น Sinestrea พยายามจะแบบตีไกลก่อนนะสังเกตจะพยายามตีไกลก่อนคือเหมือนมันตีฟรีอะตีไกลก่อนแล้วก็โยนดาบเข้ามาแล้วก็ เปลี่ยนมาตีใกล้ combo Sinestrea ประมาณนี้นะครับแล้วก็จำไว้ว่านะครับเวลาที่คนเล่นป่าต้องจำคือประมาณ2นาที14-15 วิเนี่ยนี่จะเป็น timing ของป่าที่ buff ตัวแรกจะเกิดนะครับอันนี้ timing นี้เลยนะต้องจำไว้ถามว่าต้องจำไว้ทำไมอย่างน้อยสุดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าตอนนี้โดยปกติถ้าสมมุติเราบวกมาอยู่แถวๆฝั่งนี้เราจะได้มา ward buff ตัวแรกของนาคอสที่มันเริ่มเปิดฟาร์มอยู่แล้วนะครับเพราะว่านาคอสเนี่ยปกติมันเริ่มฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วตะกี้คือเราไปเวทแดงก็การันตีเลย 100% มันเริ่มฟ้านะครับแปลว่าตอนนี้ถ้าสมมุติเราไม่เลือกกลับมาเดินกลับมาที่ buff ฟ้าตัวเองเราสามารถเดินไปที่ buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับแต่ก็อันตรายเกินไปอย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบเพราะว่าฮีโร่เราที่เราเซตมาที่เราดูมาตั้งแต่ตอนต้นเราเป็นตัวกลางๆไปค่อนข้างทาง late นะครับถ้า late เราก็ได้เปรียบไม่จำเป็นต้องรีบวิธีคิดต้องอย่าลืมนะอย่าลืม concept ตอนต้นเกมไว้นะครับอันนี้สำคัญนะ concept ตอนต้นเกมตอนที่เราดูฮีโร่ทั้งหมดว่าตัวเราเป็นตัวประมาณไหนแล้ววิธีเล่นเราจะเล่นไปตามนั้นนะครับอันนี้เราก็สกอร์ 4-0 แล้ว ตีใกล้ตัวหนึ่งแล้วก็ ดูดเลือดเห็นไหมตอนตีใกล้จะดูดเลือด ก็นี่เห็นไหมเวลาแบบขี้เกียจเดินก็ตีไกลไป เวลาเลือดน้อยเราจะวิ่งเร็วด้วยนะครับเวลาเล่น Sinestrea นะก็ฟาร์ม timing ปกติ แล้วก็มีเวลาก็วิ่งมา tag หน่อยเห็นเพื่อนบวกนะครับเห็นเพื่อนบวกก็วิ่งมาหน่อย มา enjoy มา enjoy นี่ช็อตนี้คือคนเราเยอะกว่านะครับคือตอนนี้สิ่งที่ทีมตรงข้ามสิ่งที่ทีมเขาตรงข้ามว่าทำผิดคือเขาพยายามจะเหมือนคนแบบอยากได้คืนเนี่ยพยายามจะเอาคืนเอาคืนตลอดแล้วคราวนี้พอคนน้อยกว่าเงินน้อยกว่าก็เรียบร้อยนะครับถามว่าช็อตเมื่อกี้เราไม่จำเป็นต้องเดินมาเติมก็ได้ไหมก็ได้นะเวลาเล่นป่ามันไม่มีลายเดินที่มันแบบถูกต้อง 100% มันขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นทีมต้องการ damage จากเราหรือเปล่านะครับช็อตนี้ถ้าสมมุติเราไม่เดินมาบวกตรงนี้แล้วเราไปฟาร์ม buff แดงต่อเราอาจจะไปต่อ Dark Slayer ได้ไวกว่านี้ก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับวิธีเดินต้องตัดสินใจเองนะครับเวลาจะเดินนะแล้วก็เวลาฟาร์มเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับทุกการบวกทุกการเสร็จ fight เขาเรียกว่าการเสร็จ fight มันดูแปลกๆว่าวะเวลาบวกเสร็จทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเปิดเงินหน้านี้พยายามเปิดนะผมสังเกตหลายๆคนเวลาเล่นแบบ rank ไม่สูงมากไม่ค่อยดูหน้านี้นะสำคัญนะหน้านี้สำคัญนะมันเป็นการตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรต่อเงินขนาดนี้ตอนนี้เงินป่านี่คือห่างมากแล้วนะเห็นไหม 2,400 กับ 1,100 นะครับนาคอส 1,100 คือบวกยังไงก็แพ้อันนี้ต่อให้เราแบบปล่อยจอยเรายังบวกชนะเลยตอนนี้คือนาคอสก็พยายามเก็บ buff ทุกหลุมจำไว้นะครับเวลาเล่นเกมตามถ้าสมมุติเราเล่นป่าเกมตามการที่เราเก็บ buff ทุกหลุมอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ทำให้เงินเรากลับมาไวนะอย่างเงี้ยเนี่ยดูนาคอสนะ เห็นไหม คืออย่างเงี้ย timing ของนาคอสมันจะไม่ได้กลับมาไวนะสิ่งที่เราต้องทำแล้วผมอยากจะแนะนำก็คือเวลาเราเกมตามสมมติผมเป็นนาคอสตานี้ผมจะเอาแค่ buff ใหญ่อย่างเดียวนะอย่าง buff ฟ้า buff แดงแล้วก็ creep ตัวเล็กนะไว้ที่หลังแล้วพยายามเข้าเลนก่อนเนี่ยพยายามเข้าเลนก่อนตอนนี้เห็นไหมตอนนี้คือเลนข้างล่างก็ฟรีเห็นไหมเนี่ยพอนาคอสติดที่แบบคือ timing ของการฟาร์มแบบนี้มันถูกต้องสำหรับการเล่น เกมปกตินะครับแต่อย่างเงี้ยคือเกมมันตามแล้วอ่ะคือถ้ามัวแต่ฟาร์มอย่างเงี้ยเงินโอกาสที่มันจะตามมามันยากมากเพราะว่า creep ป่าก็ไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้นนะเห็นไหมนี่คือข้างล่างก็เสียไปแล้ว1เซต เพราะมัวแวะ เห็นไหมแล้วก็แวะกลับมาที่เนี่ยคืออย่างเงี้ยคือยากมากนะเพราะฉะนั้นเวลาเล่นป่าอย่าทำแบบนี้นะมันจะห่างเข้าไปอีกนะครับอ่ะส่วนเราก็เวลาบวกเสร็จเราก็กลับมา run buff timing ปกติได้ เพราะว่า Sinestrea เป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างจะไวนะแล้วก็เลือดไม่ค่อยหมดหรอกก็อยู่ได้ทั้งวันนะอย่างเงี้ย อันนี้เราเก็บ buff ได้แล้วก็ อ่ะเหมือนเดิมนะครับพยายามเดินเข้ามา tag นะครับพยายามเดินเข้ามา tag buff tag อะไร นี่นะต้นไม้ช็อตนี้ทำสวยจัด เขาค้ำให้และนาคอสก็ยังเหมือนเดิมนะ เห็นไหมสิ่งที่นาคอสพยายามทำถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะช็อตการที่มาช่วยอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเขาตายขึ้นมาเนี่ยไอ้เงินตรงนี้ที่มันห่างอ่ะตอนนี้คือเงินห่าง2เท่าแล้วนะ เห็นไหมคือเงิน Sinestrea 3,000 นาคอส 1,500 นี่คือถ้าตายอีกรอบนึงนี่มันจะห่างไปเป็น 4,000 เลยนะเพราะ Sinestrea จะฟาร์มฟรีอีกนะคือตอนนี้สิ่งที่นาคอสต้องทำคือต้องโฟกัส creep อาจจะต้องวิ่งไป tag lane หรือไม่ก็จริงๆเวลาเล่นป่าจะมีวิธี2อย่างเวลาเกมจะกลับมานะครับคือ อาจจะต้องมีใครสักคนเสียสละนะ อย่างตาเนี้ยลิกเตอร์สามารถเสียสละได้มาเล่นเป็นโรมมิ่งยืนกับมีน่าแล้วยก wave นะครับ การยก wave คือการที่เปลี่ยนนาคอสจาก jungle เนี่ยให้มาเป็น offlane ไปเลยนะครับ เอาป่าเสร็จปุ๊บขึ้น offlane ทุก wave คือมารับ offlane offlane เพื่อจะให้เงินมันตามกลับมาทัน ถ้าฟาร์มอยู่อย่างเงี้ยเฉยๆอ่ะโอกาสที่มันจะตามกลับมาทันยาก เพราะว่าอย่าลืมว่าฝั่งตรงข้ามก็ฟาร์มฟรีนะครับ อย่าง Sinestrea เนี่ยฟาร์มฟรีเห็นไหมไงก็กลับมายากนะ เนี่ยแล้วพอเลือด low นะครับมันก็จะเข้ามา loop เดิมเห็นไหมคือเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าตอนนี้เกมมันนำใช่ไหมและนาคอสเลือด low มันจะวนมา loop เดิมเห็นไหมแล้วก็บุกป่าเขาได้เหมือนเดิม เห็นไหมว่าเวลาเราเล่นเกมนำอ่ะถ้าเราอยากจะอุดให้มันจบอุดให้มันจนน่ะคือเราต้องตัดทุกอย่างที่ตัดได้นะอันนี้คือตัดทุกอย่างที่ตัดได้ตอนนี้คือ roam เราพยายามจะคัดทุกอย่างนะแล้วก็เวลาเล่น Sinestrea จะมีคนถามว่าเล่นสายดาบหรือสายธนูดีกว่ากันนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่อยากเล่นชิวๆผมแนะนำให้เล่นสายธนูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบฟาร์มชิวๆเลยมันมีดูดเลือดด้วยแล้วก็ตีไวอาจจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ set up ไม่ยากยิงยิงดูดดูดเข้ามาก็จบนะแต่สายดาบจะดีกว่าตรงที่ damage มันจะแรงกว่าแล้วก็เวลายิงเวลา fight มันใช้เวลาสั้นกว่ามันแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กสามทีแล้วออกเพราะมันตีแรงไงอย่างเวลาตีไกลก็ตีแรงแต่ว่าเลือดมันก็จะ low หน่อยต้องคำนวณ damage ดีๆนะครับโอเคตอนนี้คือ carry นี่เงินห่าง1,000แล้วนะ offlane ลิกเตอร์กับยีน่าก็ห่างกัน400นะครับส่วนโรมมิ่งห่างกัน600 mage นี่ห่างกัน800ก็เยอะอยู่นะนี่เราพยายามจะ snowball นะตอนนี้3นาทีนะครับ53กับ Dark Slayer 1ตัวอันเนี้ยตีได้เพราะว่าฝั่งเขาเจ็บนะครับอันนี้ฝั่งเขาเจ็บแล้วก็สามารถตีได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะ4นาทีพอดีป้อมกลางก็จะเป็นของเราแน่นอน แล้วเราเดินก็ประมาณนี้ พยายามสังเกต เห็นไหมแล้วก็ ดึงเลือดกลับมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเล่น Sinestrea หลายคนจะเห็นว่ามันจะมี skill อีกอันหนึ่งขึ้นอยู่ข้างบนนะครับตรงที่กดตัวแข็งอะไรพวกนี้ มันชื่อว่า Blood Ritual นะครับทุกครั้งที่ kill ได้7ตัวนะครับมันจะเป็น passive นะครับ passive เป็นเหมือนเป็นดอกไม้หรือสักอย่างอะนะเป็นแดงๆอ่ะ7ตัวจะสามารถกดได้ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ kill อีก1ตัวน่าจะกดได้แล้วนี่ตอนนี้6อยู่นะ อย่าไปกดก่อนนะครับย้ำนะครับเวลาเล่น Sinestrea passive Blood Ritual ที่อยู่ตรง item กดใช้อย่าไปกดก่อนนะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับถ้ากดก่อน stack ที่ kill ทั้งหมด6ตัวอย่างตอนนี้เรา kill ไป6มันจะ reset เป็น0ทันทีนะไม่ได้ช่วยอะไรนะอย่าไปกดนะไม่มีประโยชน์อ่ะตอนนี้ก็คือเราจำ timing ได้เวลาเล่นป่าพยายามจำ timing เพราะว่าเวลาคิดง่ายๆเวลาเราเล่นน่ะ buff เราเกิดเมื่อไหร่แปลว่า buff เขาเกิดเมื่อนั้นนะครับอันนี้คือคิดง่ายๆ timing ปกตินะครับอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะถูกจะเป๊ะนะอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือ buff เราเกิดนี่ผมก็มั่นใจว่าส่วนมากมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วมีไม่มีไม่รู้แต่ต้องเดินมาเช็คอย่ามีช่องว่างให้ป่าเขามีเวลาแล้วกลับมาฟาร์มได้แล้วก็ตัวอย่างนาคอสถ้าสมมุติ buff แดงกับ buff ฟ้าเกิดให้เลือก buff ที่สำคัญกับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมากกว่านาคอสส่วนมากใช้ buff ฟ้าสำคัญมากเพราะลด cooldown ใช่ไหมเราก็เลยเลือกตัด buff ฟ้าก่อน อันนี้เห็นไหมนะเขาก็พยายามมาแล้วพอเราได้แล้วคือแผ่นนี้มันก็จะมีเวลาขึ้นบอกก็เวทง่ายแล้วอันนี้แล้วก็เห็นไหมผมสังเกตว่าเวลา fight ผมพยายามยิงไกลก่อนนะเพราะมันยิงฟรีไงรู้สึกว่ามันยิงฟรีอ่ะแล้วก็กลับมาดูดเลือด เข้า timing เดิมนะครับตอนนี้เราก็ดูว่าเวลาเล่นป่านะครับจังหวะหนึ่งสัก5นาที6นาที7นาทีเนี่ยเราต้องมาเริ่มตัดสินใจแล้วว่าตัวปัญหาตัวที่จะทำให้เกมมันกลับมาพลิกกลับมาเป็นฝั่งของเขาได้เนี่ยคือตัวไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมมองว่าตัวที่จะแบกทีมนี้ได้ก็จะมีแค่นาคอสกับ valhein นะเวลาบวกจะได้โฟกัสถูกตัวบางคนเวลาบวกไม่มองอะไรเลยแล้วแบบเหมือน skill ใส่ตัวไหนก็ได้อะมันไม่พอนะมันต้องให้ถูกตัวด้วยนะครับตอนนี้ข้างบนแตกไปแล้วนี่ข้างบนเราเสียปุ๊บเวลาเล่นป่าเราก็ต้องคอยดูด้วยนะครับถ้าสมมติเพื่อนตายเลนไหนตายก็ตามนะครับขึ้นสกอร์ปุ๊บดูเลยอ้าวเกิดอะไรขึ้นเคลียร์ creep หรือยังถ้ายังไม่เคลียร์ต้องรีบขึ้นมาซ้อนนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นโดนฆ่าโดน 2-1 ก็พยายามรีบขึ้นมาซ้อนนะ พยายามจะซ้อน อันนี้เขาพยายามจะเอาป้อมไปแล้วเราก็ อำนาจของเงินนะ ช็อตนี้คือบวกไงเราก็ชนะนะครับเพราะว่าเงินมันห่างนะเงินมันห่างที่บอกเงินมันห่างนะเห็นไหมผมพยายามจะยิงไกลก่อน พอยิงไกลไม่ถึงก็ค่อยดึงกลับมาแล้วก็ได้เลือดเพิ่มนะครับช็อตนี้ถือว่าเขาก็เสียอีกจริงๆเมื่อกี้เขาควรจะหนีนะแต่เขาเลือกหันกลับมาสู้ก็ลำบากอีก นี่เห็นไหมไอตัวปัญหาที่บอกไปก็คือฝั่งนี้นะครับอันนี้เขาเยอะนะ เวลาเราเสียฝั่งใดฝั่งหนึ่งสมมติเราเสียฝั่งขวาสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเอาอะไรแลกกลับมาให้ได้นะครับอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วว่าฝั่งขวาเราเสียปุ๊บฝั่งซ้ายเราต้องเอาคืนให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับพยายามอย่าให้เสียฟรี เวลาตัดสินใจพยายามจะมองให้มันแบบ มึงเสียมึงได้กูก็ต้องได้บ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วก็นี่นะครับได้ป้อมไปแล้ว Sinestrea เนี่ยเป็น jungle ไม่กี่ตัวนะที่เวลารับ wave รับเลนแล้วถ้าเงินนำอาจจะต้องมีคนมากกว่า1เพื่อมาลุมนะครับอย่างตาเนี้ยฮีโร่ที่จะฆ่า Sinestrea ได้น่าจะมีแค่วีล่า1 combo ไกลๆแล้วเราสวนไม่ทัน ที่เหลือก็น่าจะสู้ได้โดน CC หนักๆเพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสนะครับพยายามโฟกัสดูว่าวีล่าเนี่ยมันอยู่ไหนเพราะถ้าโดน CC แล้วโดนยัดโดนงัดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะตายได้นะพยายามมองอย่างนี้ผมมั่นใจแล้วตรงกลาง3ตัวเห็นไหมตรงกลาง3ตัวตอนนี้เราไม่เห็นนาคอสนะครับต่อให้นาคอสมาลุมอยู่กับลิกเตอร์ก็น่าสู้ได้เพราะว่าตอนนี้เรา kill 7แล้วเห็นไหม kill 7ปุ๊บจำไว้ Sinestrea kill 7ปุ๊บ passive มันจะเป็นรูปตรงกลางจะกินรูปดอกไม้นะครับดอกไม้7ดอกจะกด passive ไป1ครั้งกดปุ๊บเลือดเต็มนะครับแล้ว reset ทุกอย่างเป็นศูนย์ใหม่นะอันนี้ก็สามารถเล่นสูงๆได้เพราะว่ามี passive 1ทีนะตอนนี้เรามีธนูกับโบเคนแล้วอ่ะนี่ก็ตีฟรีไปไม่มีใครมารับ อันนี้กด ulti แรกไปก่อน1ทีเห็นไหมระวังวีล่า แล้วก็พยายามโฟกัสเมื่อกี้เราเอาดาบยิงใส่ลิกเตอร์แล้วก็ปาใส่วีล่าก็คือเวลาเราเจอซินนะเราต้องระวังจังหวะแบบนี้ด้วยนะคือเราเดินมาแบบงงๆเอ้าเกี่ยวอะไรวะแล้วก็เรียบร้อยวูบนะโดนปาดาบใส่ เนี่ยช็อตนี้ก็คือคนก็ต้องส่งคนมารับนะครับ แล้วก็เราโดนดึงอ่ะเนี่ยแล้วพอเราโดนปุ๊บรู้ว่าจะตายก็กด passive ไปหนึ่งทีไหมเลือดกลับมาเต็มหนึ่งที แล้วพอเรากดแบบนี้ปุ๊บ stack ไอ้7 คิวที่เรามี7ดอกไม้ที่เรามีตอนแรกอ่ะมันจะ reset เป็น0นะครับเราต้องเริ่มคิวใหม่นะเริ่มคิวใหม่ทุกครั้งที่เรากด passive นะครับมันจะถูก reset เป็น0เสมอยกเว้นเวลาเล่นคู่กับเด็กต้านะครับเด็กต้าจะไม่ reset เป็น0นะดอกไม้ passive นะครับ นี่แล้วก็เห็นไหมเวลา fight จะพยายามยิงไกลก่อนเสมอนะครับเพราะว่า มันยิงฟรีนะครับยิงฟรีเห็นไหมยิงไกลเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงเลือดกลับมานะครับ เห็นไหมยิงไกล แล้วก็ดึงเลือด มีตัดสินใจเวลาเล่นนะตัดสินใจ2อย่างนะครับเวลาตีไกลเราจะดึงเลือดกลับมาหรือจะปาใส่เขาให้ดูว่าถ้าเราปาใส่เขาเนี่ยแล้วมันตายพอดีไหมแล้วมันสามารถกดดันต่อได้ไหมถ้าสมมติปาใส่เขาแล้วมันไม่ตายหรือมันไม่ได้อะไรดึงเลือดกลับมาหาตัวเองดีกว่าอย่างช็อตเมื่อกี้ผมฆ่าวาลไฮด้วยกันปาดาบใส่ลงไปเลยก็คือเลือดน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงก็ไม่มีตัว damage อยู่แล้วนะครับ เนี่ยนาคอสพยายามจะสวนอยู่ตอนนี้คือเงินนาคอส 2,600 เรา 5,300 เห็นไหมสิ่งที่นาคอสไม่ได้ทำเลยตอนนี้คือนาคอสไม่ซ่อมเงินนะครับนาคอสไม่ซ่อมเงินตอนนี้คือเงินมันไหลยาวมากเพราะว่าแต่ละเลนแต่ละตำแหน่งของเราอ่ะคืออุดช่องโหว่แบบไม่มีจังหวะให้ไปซ่อมฟาร์มเลยนะครับและนาคอสก็ไม่พยายามจะซ่อมฟาร์มจุดนั้นด้วยแล้วก็ timing ก็จะวนกลับมาใหม่เหมือนเดิมก็ ทำเหมือนเดิมนะครับทำให้มันจนวิธีเล่นให้เก่งให้ง่ายที่สุดคือทำให้ตัวเองรวยและทำให้ฝั่งตรงข้ามจนอันนี้คือวิธีง่ายสุดจำเอาไว้ไม่ว่าจะเล่นกับฮีโร่ตัวอะไรก็ตามนะครับแมสเซนเทียเนี่ย มันจะฟาร์มค่อนข้างจะไว เนี่ยผมจะต้องปาก่อนปุ๊บแล้วก็กะ damage ว่าเอ้ยไม่ตายโอเคแล้วก็ปาใส่เข้าไปแล้วก็กลับมาดูดเลือดเห็นไหม combo มันจะประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็กลับมา run buff เหมือนเดิมนะครับ item ของ Sinestrea เนี่ยขึ้นอยู่กับตานะถ้าตาไหนที่ตัวแท้งเยอะอาจจะเปลี่ยนโอมิอาร์มนะครับที่ผมกำลังจะออกนะครับเป็นทารอนอันนี้ก็ได้อยู่ ตอนนี้คือ ตีธรรมดาก็อยู่แล้วเนี่ยช็อตอย่างเงี้ยช็อตอย่างเงี้ยสังเกตว่าช็อตอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าตัวมันหนีไม่ได้หรือเราไม่สามารถถอยออกมาเพื่อยิงฟรีได้เป็นเหมือน carry เปลี่ยนดาบให้เป็นตีใกล้นะครับตีใกล้ดูดเลือดนะครับคุ้มกว่าเสมอจำเอาไว้ถ้าตีก็ได้ก็ตีก็ดูดเลือดไปนะ ดู wave นะครับจำไว้ว่าเงินเนี่ยในเกมนี้ส่วนมากมาจาก wave นะครับเราเห็น wave ตกแล้วก็มาซ่อมนะครับเพราะว่ายังไงเพื่อนตรงนี้ก็บวกไฟได้อยู่แล้วนะครับพยายามมาซ่อม wave ซ่อมอะไรด้วยนะครับตอนนี้คือเงินตอนนี้ก็เป็น 6,800 นะคอ 3,600 ตอนนี้คือเงินห่างมากนะตอนนี้อย่าลืมว่าเวลาเล่นซินนะครับฮีโร่เราเป็นกลางถึงค่อนข้างจะ late ฮีโร่ที่ฆ่าเราได้มีไม่กี่ตัวในตานี้นะต้องดูเงินดูตัดสินใจดูว่าตัวไหนที่ฆ่าเราได้แล้วก็พยายามแยก fight เวลาเล่นซินนะครับดึงคนมาถ้าสมมุติฝั่งเขาไม่กัน wave ก็จะเข้ามาฝั่งที่เราไปดันมาอันนี้คือ wave คือเขาไม่กันก็ดันมายาวๆ เพราะเพื่อนตรงนี้น่าจะ fight ได้อยู่แล้วแล้วพอมีบวกปุ๊บแล้วก็วิ่งมาช่วยนะครับ
ตาม timing ปกติ เห็นไหมจะยิงไกลก่อนเสมอนะครับ ยิงไกลเสร็จปุ๊บกลับมาตีใกล้นะ ตีใกล้แรงกว่านะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับมาตีใกล้เนี่ยพวกตัวแทงก็ตีใกล้อย่างเดียว เห็นปะ เวลาบวกก็ประมาณนี้ Sinestrea เป็นตัวที่ไม่มี skill อะไรพิเศษเลยนะครับ นี่คือ combo ที่ผมบอกนะ จะตายเพราะ combo นี้แหละนะ ตีไกลไปก่อนตีไกลไปก่อนเห็นไหมเลือดเราจะลดตลอดนะครับ จบไปแล้วก็ดึงกลับ เห็นไหมแล้วก็กด ulti แรก ulti ของ Sinestrea มันคือการที่เอาเลือดเรากับเลือดเขามารวมกันก่อนแล้วค่อยแบ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นซินน่ะจะเล่นตาที่มันเจอพวกสกัดทาร่าเทต้นไม้อันนี้จะคุ้มสุด เพราะไอ้พวกนั้นเลือดมัน 15,000 16,000 17,000อยู่แล้วแลกไงก็เต็มนะครับอ่ะตอนนี้เราได้3 time เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราแค่ตัด buff ตัดทรัพยากรทุกอย่าง รอเวลาเขาดิ้นจนตุยเองนะครับ คือตอนนี้คือนาคอสไม่มีช่องให้ฟาร์มแล้ว เพราะว่าจังหวะที่ฟาร์มได้ซ่อมได้คือเขาไม่ซ่อมเห็นไหม มันก็เลยทำให้เงินมันห่างไปเรื่อยนะครับ เวลาแล้วก็เวลา 8 นาที ถ้าเราอยากจะจบเกม เวลาเล่นป่าตัดสินใจให้เลือกฟาร์มเอาอันใดอันหนึ่งนะครับ พยายามเอา Dark Slayer นะ เพราะว่ามันจะมีไอแย้ตัวจิ๋วกับ Dark Slayer จะได้ช่วยดันจบได้ง่ายนะครับเนี่ยแต่จริงเกมนำอย่างนี้เราสามารถเอา 2 อันพร้อมกันได้นะ เอา 2 อันพร้อมกันได้ โอเค แล้วก็เวลาปล่อย Dark นะครับ เลือกปล่อยเลนที่คิดว่าเราจบได้ง่ายๆ ส่วนมากก็เลนกลางนี่แหละ คือถ้าเงินนำพยายามทำให้ฝั่งตรงข้ามมาบวกกับเราบ่อยๆ อย่าพยายามหนี คือมันจะมีการปล่อยแบบ 2 แบบ คือปล่อยแบบปล่อยในเลนที่ wave ตกนะครับ กับปล่อยคือไม่มากันมันก็แตก คือตอนนี้เราเลือกปล่อยเลนตรงกลางเพื่อให้มันมาบวกตรงกลางนะครับ เพราะใช้เงินที่เรามีที่เราห่างเนี่ยให้มันได้เปรียบที่สุดนะครับ แล้วก็เลยมาปะทะตรงกลางเลยนะช็อตนี้ เห็นไหมพยายามจะ นี่นะพยายามตีใกล้เห็นไหมช็อตตีใกล้ก็ตีใกล้ แล้วเนี่ยช็อตเนี้ย kill ไป 15 แล้วนะครับ ก็อย่างตะกี้คือ kill ไป 7 ใช่ไหมหลังจากนั้นก็ kill มาเพิ่มอีกเป็น 8 stack ของ Sinestrea จะมากสุดแค่ 7 นะครับ ต่อให้เรา kill 100ตัวมันก็จะมีแค่ 7 ถ้าเราไม่ใช้นะครับ พอครบเสร็จปุ๊บก็กดอีกรอบหนึ่งนะช็อตนี้เรากดอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมกดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เกิดมาก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเล่นซิน timing จับจังหวะให้ดีตัวเราเวลาประมาณไหนและสู้ได้ประมาณไหนนะครับ และที่สำคัญเล่นป่านะครับจำไว้นาทีแรกตรงกลางสำคัญมากๆ จะตายไม่ตายเนี่ยตรงนี้สำคัญเกมจะเปลี่ยนเลย อย่างตาเนี้ยถ้าสมมติเราไม่ได้ตรงกลางเราจะเวทป่า buff แดงต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็โฟกัสให้ดีเวลาเล่นป่านะ ตามนั้นนะครับผม Sinestrea ใช้เงินเท่านั้น ถ้าเงินตามอ่อน ถ้าเงินนำก็คือตบหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการฟาร์ม timing อะไรต้องเป๊ะหน่อย ตัดสินใจดีๆนะครับ คลิปเกมนำก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้พี่ดูคลิปไหนว่าเล่นดีไม่ดีก็กดบันทึกคลิปแล้วก็ส่ง ID พาสมาให้พี่ดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ดูแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ไป